สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ฝั่งทางด้านพม่าจากสุพรรณบุรีขอแก้มือเสกสรรทับทองครับ เน็ตต่ำครับสามารถบล็อกเวอร์ได้ครับ เสกสรรทับทองเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อน 0-0 เปิดลูกแรกได้ครับ เอาลูกแรกเต็มบล็อกเจ้าจอบครับ 1-0 ครับเสกสรรเสิร์ฟ เอาเสิร์ฟได้ดีครับ 2-0 ครับเสกสรรเสิร์ฟ เปิดหัวได้สวยครับ ท่วมบล็อกแต่ว่าออกครับ 3-0 เสกสรรเสิร์ฟ เปิดหลุดออกข้างนี้หมดสิทธิ์ตามแน่นอนครับ 4-0 เสกสรรเสิร์ฟ เปิดหัวไม่ดีเท่าไหร่ครับ เต็มบล็อกเจ้าเตยครับ โอ้โหบล็อกดีจริงๆครับ เกมนี้บล็อกเวอร์ได้นะครับ เสกสรรเสิร์ฟ 5-0 เปิดหัวได้สวยครับ เอ้าเต็มบล็อกอีกแล้วครับ โอ้โห เตะไม่ผ่านบล็อกเจ้าเตยธีรวัตรประกอบครับ 6-0 เสกสรรเสิร์ฟ พลิกเน็ตเปิดเข่าได้ครับ ลูกนี้เตะท่วมบล็อกครับ ถ้าเสกสรรชงใกล้เน็ตนี้เจ้าเตยธีรวัตรประกอบมีสิทธิ์เจ็บแน่นอนครับ เสิร์ฟปั่นมาครับรีบเปิดหลังเท้าไม่ดียังอยู่ โอ้โหติดเกี่ยวครับ ยังอยู่ครับโดนหัว เสกสรร คือจังหวะโดนบล็อกนี้ไม่นับนะครับ ที่เห็นว่าเล่น4ลูกนี้จังหวะโดนบล็อกไม่นับนะครับ 6-0 เสกสรรเสิร์ฟ เปิดได้สวยครับ เตะออกครับ โอ้ดูเหมือนตัวเตะจะหนีบล็อกเจ้าเตยครับลูกหลุดออกข้างไปครับ 7-0 เสกสรรเสิร์ฟ ลูกออกครับ เมียนมาเสิร์ฟ ลิฟเปิดสวยครับ โดนบล็อกเวอร์แล้วครับ 1-7 เมียนมาเสิร์ฟ ลิฟเปิดหลังเท้าชงห่างให้แล้วครับ เสกสรรชงใกล้ไม่ได้ครับบอกเลยครับ 7-1 เสกสรรทับทองเสิร์ฟ ยอดครับเปิดหลังเท้าแตกครับ 8-1 เสกสรรเสิร์ฟ ก็เปิดหัวได้สวย เสกสรรเกี่ยวสบายครับเสกสรรเล่นเอง สวยงามครับ 9-1 เสกสรรเสิร์ฟ มาดูจังหวะลูกเสิร์ฟปั่นครับ ลูกนี้เสิร์ฟโดนเสาครับ9-1เสกสรรเสิร์ฟหยอดครับ เปิดหลังเท้าไม่ออกลากเล่นเองเจ้าเตยโมงสวนครับ เจ้าเตยบอกไม่กลัวครับหัวใหญ่กว่าตีนครับ 10-1เสกสรรเสิร์ฟหยอด ไม่ข้ามครับ 1-10เมียนมาเสิร์ฟ ลิฟเปิดได้สวยครับ ชงห่างให้ครับ 10-1โดนบล็อกออกครับ เจ้าเตยจับจังหวะบล็อกได้ดีจริงๆครับ 1-10เสกสรรเปิดขวาชงซ้ายสวยครับ ลูกนี้เจ้าเตยเตะแป๊กครับ 2-10เสกเปิดได้ครับ ติดเกี่ยวไม่ข้ามครับ 10-2เสกสรรเสิร์ฟ เข้าช่องได้สวยครับ 11-2เสกสรรเสิร์ฟ ชงห่างครับ ยังเตะได้ดีครับ 2-11เมียนมาเสิร์ฟ ลิฟเปิดหลังเท้าครับ โอ้โหเตะหนักหน่วงครับ จังหวะเสกสรรนี้ชงหนีบล็อกเวอร์ให้แล้วครับเสกสรรเสิร์ฟ เปิดได้ครับ ยังติดเกี่ยวครับเสกสรรชงห่างให้แล้วครับ โจเตยธีรวัตรเตะออกไปไกลครับ 2-11เสกสรรเปิดได้สวย โอ้โหเสกสรรชงหนีบล็อกก็หนีบล็อกเกินครับลูกนี้ครับ 11-2เสิร์ฟยอดครับ เปิดได้สบายครับ เตะออกครับ เหมือนกลัวบล็อกเจ้าเตยแล้วครับ ครับเสกสรรเสิร์ฟ เมียนมาเสิร์ฟ ลิฟงัดหลังเท้าได้ครับเสกสรรชงหลังเท้าเจ้าเตยต้องแปรข้ามมาก่อนครับ 3-11ลิฟเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ 11-3
ကြိုက်စင်းပဲ ရောက်တယ်ကောင်းတယ်ကိုကြ
เต็มบล็อกเจ้าเตยอีกแล้วครับ12-3เสกสรรเสิร์ฟ ดูครับเตะหนีบล็อกได้หรือเปล่า ลูกนี้เตะลอดครับ3-12เสิร์ฟพลิกเน็ตลงสวยงามครับ
ကောင်းတယ်ဆိုကြီး
4-12เมียนมาเสิร์ฟ
ရကောင်းတယ်
เสิร์ฟดีครับ
ဆိုကြီး
5-12เมียนมาเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ12-5
ထိုးထားပြီကိုကြွမာလာပြီကြံချောင်း
เตะท่วมบล็อกครับ
ဖွဲ့စည်းဖို့စီရရတယ်
5-13
နားစရာပါမာတင်ထား ပြီ
ရံရောင် ရေးစောက်ဖမ်း
โอ้โหเจ้าเตยธีรวัตรประกอบเตะหนีบล็อกได้ดีมากครับ13-5
ထိုးထားပြီ
ဒီစေပဲအားရတက်ဖို့နဲ့ခုနပဲ
5-13
ထိုးထားပြီ
ลิฟเปิดหลังเท้าไม่ดีครับ เริ่มมีเสียงแล้วครับ6-13ลิฟเปิดได้
မာထားပြီအကျိုး
เจ้าเตยเตะหนีบล็อกดีมากครับ13-6เสกสรรเสิร์ฟ
စေကိုကြွရဲ့အဲ့ဒါပဲတန်တော်ပြီ
6-13ครับเมียนมาเสิร์ฟ เสกเปิดขวาแตกครับ7-13เมียนมาเสิร์ฟ
လူငယ်လေးတွေစာပေးကောင်းတယ်စာကြည့်
ติดเกี่ยวยังอยู่ครับ ฟาวเน็ตครับโอ้โหเสียดายจังหวะจะเป็นแต้มครับ13-7เสกสรรเสิร์ฟ
ကိုကျွဲကျိုး
ကောင်းတယ်မန္တလာမြောက်နော်အော်မန္တလာမြောက်
โอ้แอดมินหนีเกือบไม่ทันครับ
နေရာမရောက်
7-13เมียนมาเสิร์ฟ
ထိုးထားပြန်ပြီ
ลูกออกครับ จังหวะเขาไล่ลูกเมื่อสักครู่ถ้าผมไม่หลบนี้ผมโดนคนทั้งสนามลุมแน่เลยครับ13-7เสกสรรเสิร์ฟ ได้ช่องนี้อีกแล้วครับ
သွားခဲ့ပြန်ပြီပွိုင်းဆိုတဲ့မှတ်ကိုတော့ဘယ်လိုင်းထဲမှာ
ลูกเดียวเกมครับ14-7เสกสรรเสิร์ฟ เปิดเข่าได้สวยครับ
ကျွမ်းမာနေထားပြီကြံချောင်း
โดนบล็อกออกครับ
ပြီးတော့မိတယ်မိုက်နေဖြစ်တယ်
ဇိုကြီးအာမစောနဲ့ဇိုကြီးစာကြီးငန်းကြီးဒီရှိကခွင်သုံးဖို့တော့ပိုင်တာမဆန်း
7-14เสิร์ฟพลาดครับ ลูกเดียวเกมครับ14-7
ထိုးထားပြီကို ကျွမ်း
ကိုကြော ကောင်းတယ်
ကြံချောင်း
โอ้โหลูกนี้เขาตามไปเวอร์ได้ครับ จอบนี่เอาหัวบล็อกครับ7-14เมียนมาเสิร์ฟ
ထိုးထားပြီဒီစေ မာလာပြီကျူး
โดนบล็อกออกครับ
ကောင်းတယ်
14-7 ครับ โอ้เสิร์ฟจบไปเลยครับ